ลดความวุ่นวายในวันซักผ้า มาสร้างบรรยากาศที่ดีขึ้นในบ้านคุณ ด้วยชั้นคร่อมเครื่องซักผ้า พร้อมแผ่นชั้นไม้จาก PLIM ตัวช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้น Only at HomePro วันหยุดแบบนี้ซักผ้าดีกว่า กองไว้เยอะเลย เอ๊ะ น้ำยาซักผ้าอยู่ไหนนะ อ่ะ เจอละ เอ๊ะ แล้วน้ำยาปรับผ้านุ่มล่ะ กว่าจะหาเจอวันนี้จะได้ซักผ้าไหมเนี่ย มันต้องมีวิธีที่ง่ายกว่านี้สิ นี่เลย ชั้นคร่อมเครื่องซักผ้าจาก PLIM ตัวช่วยชีวิตงานบ้าน จัดวางมุมซักผ้าให้เป็นระเบียบ ไม่ว่าจะเป็นน้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่ม ตะกร้า ไม้แขวนเสื้อ หรือแม้แต่อุปกรณ์ทำความสะอาดต่างๆ ก็วางได้หมด สบาย มีที่ว่างเหลือๆเลยค่ะ ด้วยขนาดที่กว้างใช้กับเครื่องซักผ้ารุ่นฝาหน้าได้ ไม่ต้องติดตั้ง แค่ยกมาวางคร่อมเครื่องซักผ้าแบบนี้เลยค่ะ คราวนี้หาของเจอแน่นอน ซึ่งชั้นรุ่นนี้ของ PLIM เขาจะมาพร้อมแผ่นไม้ทั้งหมด 3 ชั้น เราก็เลือกได้เลยว่าจะเอาอะไรวางไว้ตรงไหน ถ้าของที่ใช้บ่อยอย่างพวกน้ำยา ก็เอาวางไว้ที่ชั้นแรกได้เลย และด้วยความที่เป็นชั้นแบบเปิดโล่ง จะหยิบจับอะไรก็ง่าย ใช้งานได้ทันใจ และด้วยความที่เขาทำเป็นสีขาวตัดกับแผ่นไม้สีน้ำตาล ทำให้ความรู้สึกอบอุ่น สไตล์มินิมอล เรียบๆ เพิ่มความลงตัวให้มุมซักล้าง จะเอาไว้ทั้งที่บ้าน คอนโด หอพัก หรือที่ที่มีพื้นที่จำกัดก็ใช้ได้เลย โครงสร้างผลิตจากเหล็กพ่นสี รองรับน้ำหนักได้ดี ตั้งวางได้มั่นคง เห็นไหมคะ ฐานแข็งแรง สามารถใช้งานไปได้ยาวๆเลย และนี่คือชั้นคร่อมเครื่องซักผ้าพร้อมแผ่นชั้นไม้จาก PLIM สินค้าดีๆ ที่เราแนะนำ ถ้าใครสนใจก็สามารถไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ HomePro แอปพลิเคชัน HomePro และ Store HomePro ได้เลยค่ะ เรื่องบ้าน HomePro คือคำตอบ